อีกทีสวัสดีหน่อย
สวัสดี
โอเค
ไม่นอกรอบ
จบละ
ป่ะ
กด yes
You can't leave me here.
แคริบเบียคุณทิ้งจะไม่ที่ดี วะ
Back here, you fucking freaks!
มามาเฟร
You don't know what you're doing!
เนี่ยลูกกงมึงปีนลูกกงไม่เป็นเหรอวะ
มันอ่อน
ลูกกงรู้สึกก็ไม่ได้หนักอะไม่ได้อะไรก็ปีนเอา
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าให้ผมขับเรือ
โอ้โหตายกันหมด
ให้ผมขับเรือนี่จากเรือ ลอยอยู่บนน้ำอยู่ดีผมจะพาเรือบินได้
เอาโอ้ยไอ้ที่เราช่วยๆกันไว้นี่คือไม่รอดมาเลยเหรอเนี่ย
คิดว่านะ เอาละเว้ย ไปตามหาวันพีซกัน
เพิ่งตามไม่ได้
มุ่งสู่แกนไลน์
Thank you for coming back for us. I am so very sorry.
กูหมายถึง
I lost faith in you.
เดดอิสแลนด์นี่แหละ มัน
How are you feeling?
มีฉากออกเรือไง
ไอแลนด์ไอแลนด์
Okay, Doc.
อะไรอะไร
Never better.
นี่
I have a little headache, but otherwise I'm perfectly fine.
จบแล้วดิ
This Serpa. Yeah. He won't be bothering us
ดัง เมื่อกี้มันคือคำเตือนอะไรบางอย่างมา
What about Harlow?
วี
We couldn't help her.
เราช่วยเธอไว้ไม่ได้
Yeah, she decided to stay.
เธอตัดสินใจว่าที่จะอยู่ เธอเลือกที่จะอยู่ มาสกะ6 เดือนต่อมา
ฮะจะบอกว่าไอ้ฉากเมื่อกี้คือจบเลยอ่ะ
Authorities in Banoi and Palanai report that the crisis is
แล้วเมื่อกี้ที่ไม่มีคำเตือนขึ้นมาคือยังไงอ่ะ
ก็บอกโปรดอ่านฉลากก่อนกิน
Aftermath of the monsoon that swept through the archipelago. All travel to and from the region is still prohibited as the rescue operation continues.
ใครอีกที่นั่น
Rumors of a possible plague outbreak have been discredited as international relief organizations continue to assess the situation.
The air's getting thick when the dead start to rise. There's no place to hide. Brain won't get brains. Conductor on my zombie train. All aboard, kill abroad, leave a bloody, soak the stain. Won't play games.
อ้าว อีที่นั่นเอาแล้ว
เอาแล้วคือ
อีที่นั่น
เอาเฮ้ยเราหายไปไหนของเรือ
โดนเรือกินไปแล้ว
And the guest list is closed. Ain't no plus ones allowed.
ตัดสคริปต์
skip เพื่อเอาฉากจบและเครดิตนะฮะ
เดี๋ยว แล้วเมื่อกี้มัน เอาจริงไอ้ที่มันให้ขึ้นคำเตือนเมื่อกี้ไอ้ที่ก่อนจะกดเริ่มอ่ะมันคืออะไรวะ
ไม่รู้ ไม่ได้อ่าน
กูก็ไม่ได้อ่าน
กดค้ามแม่ง โอเค จบละ